ตอนนี้เลย ตำแหน่งที่ตั้ง
สวัสดีนะครับ ทักทายครับ
ไม่รู้เลยพี่ รอดูสถานการณ์ก่อนยังไม่ถามช่าง
ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่ง
อู้ไกลเลย
อุบัติเหตุอีกแล้วครับ กับ sany
ร้อย
215
100 กว่ากิโลเลยพี่ 100 กว่า
ลงครับ ลงตั้งแต่เมื่อวานครับ
ขอวังยโส
หน้างานทำตลิ่งแม่น้ำชีครับ
ขอวังยโส ครับ
อยู่อำเภอเขื่องใน
ครับ
บ้านพลทอง
ไอรอดเลยโอ้ ไม่ได้ไปเลยครับ
สอบถามคนครับ ทำทางครับ
ครับ
ดินสไลด์ลงครับ
ลงอย่างหนัก ครับ
ถึงเครื่องแล้วครับ
ลง โซนนั้นน่ะลงเยอะเลย ไอ้คันหนึ่งไอ้ซูมิโตโมะ
ถึงเครื่องแล้วเอาเครื่องสูบน้ำสูบออกครับ
หนองคาย หนองคายหรือบึงกาฬบึงกาฬเห็นพี่ยาวไปอยู่มั้ง
ทำการช่วยเหลือโดย
ครับ
โคมัสุ PC 210รุ่น10บ่นี่
คันนี้ก็ติดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเพิ่งรู้
10 ดึงไม่ขึ้นครับ
ไปเจออยู่ในเฟซบุ๊ก
กำลังย้ายมาอีกหนึ่งคันครับ
<laughs>
มาช่วยกันครับ
เฟซโดนแฮ็กโอ้มันขายให้คืนมันก็จะไม่ไอ้นี่วะมันก็จะไม่เอากลับไปคืนอีกวะ
ตามความคิดผมก็
มันแฮกเก่งซะเหลือเกิน
ถอดตัวเดินนะครับ
ครับ
ถอดตัวเดินซอยกันหลาก
เก่งเกินวะทำไมมันเก่งเกิน
ช่วยกันลากขึ้นก่อน
ฮะ
จังเอาขึ้นมาเซอร์วิสด้านบน เปลี่ยนถ่ายของเหลว
น้ำมันนะปาด
หน้างานปานกู้เฮ็ดตะลิงครับ
ยังไม่ได้คลิปเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย
แม่น้ำชี
ก็ stream สดมาแค่นั้นเหรอก็รอไม่เคยมีพี่ มีอยู่ไม่เยอะ น้ำมันขึ้นช่วงเมื่อกี้ฮะ
มากับทีมงานครับ
กลับไปแล้วภูมินีเหรอ
กลับแล้ว
กลับไปแล้วครับกลับแล้ว
บนดัมซิ่งกับเสียเบียร์ครับ
กลับแล้ว
กำลังคุยโทรศัพท์กับ
ฝนตกพี่
รอน้ำลด
น้ำซิ่งดินด่วนครับ
รอให้น้ำลดก่อน ขับยกทีมรอน้ำลดเพราะว่าน้ำมันขึ้นช่วงเมื่อกี้อะพี่ ช่วงที่ผมไม่เคยได้ถ่ายคลิป
คูต่ำครับ
ครับ
เกิดน้ำขึ้นนี้ พอท่านนี่ครับ
อันนี้
เกิดน้ำฝนตกมาซับพันน้ำขึ้นนี่
อะไรนะพี่
เพราะว่าคู่
ยัง
ต่ำแห้งครับ
8,000กว่าเอง
อยู่เหนือระดับน้ำซี
ยังไม่
นิดหน่อย
ถึงไหนเลย ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นครับ
กำลัง ทำหน้าฝน อะไรนะพี่
หน้าฝน ใกล้น้ำ
โอ้ยผมซื้อ
ทำยากครับช่วงนี้ครับ
มือสองมา มือสอง
ดินเลนดิน ลื่น
โอ้เอาเงินไหนไปซื้อโซ่ โอ้20,000ไม่ได้ดาวน์ไปเอาเฉย
sany
ครับ
sy215c ทีมงานไหนมาจะใส่ว่ารถลืมถามมัน
ก็
เนี่ยเสียเบียร์
มันตัวท็อปเลยพี่มันตัวโฟวินเนี่ย
จังหวะ ลืมบ่ได้ถาม
ไอ้
ลืมถามทีมงานครับ
ที่ เครื่อง2008อ่ะ
เมื่อกี้ทีมงานเข้าออกไปทานข้าวครับ
TRD ครับ
เดี๋ยวสักพักคงเข้ามาครับ
TRD ก็เขียวอยู่นะพี่ พอได้
เป็นกำลังใจให้ครับทุกทีมงานครับหน้าฝน
ขับไปขับมาแล้ว ทำมัน ไปไหนมาไหนมันยากๆหน่อย
ไม่ไผอยากให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้
ไม่ ของมันเต็มรถนะมันมีแต่อุปกรณ์ใช้งานหน้างานนะ
เคสนี้ ยิ่งอยู่ข้าง
ครับ
แม่น้ำชีติด
อันนี้ก็คันนั้นน่ะคันดำน่ะมันนั่งได้คนเดียวเลยเห็นไหมเห็นไหมที่พี่ขึ้นน่ะจะได้ยกของออกที่
เป็นงานกระดิ่ง
ขึ้นได้ยกของออก
ตะดิ่งโอ้หลายโลครับ
เต็มหมดเลย อันนี้ก็เป็นรถครอบครัว
ทำคู่กันไป
ไม่ได้ไปได้มา 12,000ราคามัน1,200,000กว่านะ1,290,000
โอ้ฮ้อนเนาะ
ตอนนี้เปิดมา
โอ้ แดดร้อนแดดร้อน
ตอนราคาเต็มมัน1,800,000มันก็ลดไป
สวัสดีครับ
1,300,000 ลดไป 500,000 รถมันได้50,000กว่ากิโลตอนผมไปซื้อ
ยังใหม่ๆเลยครับรถ ไม่น่าจะ หลายชั่วโมง
ครับ ไม่ดาว
โอ้ ตัวนี้มีลายแยกความตัวนี้
ก็จะไปเอาใหม่แล้วมาไปเอาใหม่มันต้องดาวไง
ก่อนนี้มีลายแยกด้วยครับ
ครับมันก็มีทีมงานน้องมันเรียนอยู่ม.อุบลนั่นแหละ แล้วมันก็ไปเอาดีทางขายรถนะ ก็บอกมันเออมีก็
เดี๋ยวเราไปดูอีก
ถ้ามี น่าซื้อก็เอามาให้
ฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ อีกฝั่ง ไปเลือกอะไรครับ นินเลียน มือขลาดต้องหันเช็ดอีก <laughs> น่าจะท่วมละมั้งนี่ ดูดน้ำพวกนี้ ขี้ตมเต็มเครื่องเลยมา คราบน้ำคราบเนิ้ม เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ปีนี้ Sany ตกดูเนาะ
ตกแล้ว มีแต่ Sany
มีแต่ Sany อะ
แต่ฝั่งพุ้นนี่ซูมิโตโม รถอุบลตกหลายเลย
แม่น
ไปตกอยู่โนนดินแดงกับรถอุบล
ก็สิว่า Sany เห็นตกดูนี่ รถเราเขามันหลายเนาะ รถเขาออก แม่น รถ Sany เขาท็อปหนึ่ง อันดับ 1 ประเทศไทยเลย เบิ่งคือว่าสิเบิ่งมีแต่ Sany ตกนะครับ แต่ว่าตีความหมายรถ Sany มันตีตลาดหลาย เพิ่นก็เห็นแต่ Sany ครับ ตก 2 ปี 3 ปีมานี่ รอทีมช่างมาเบิ่ง ต้องรอทีมช่างครับ มาดูเคส จะเอาขึ้นยังไง เอาไปซ่อมยังไงครับ กว่าจะเข้ามาเจอรถ โอ้ ครึ่งวัน <laughs> ขี่รถอ้อมอำเภอเขื่องในอยู่ ตอนนี้ก็ 13 นาฬิกา บ่ายนิดๆ เมื่อกี้สงสัยผมจะไปฝั่งนู้นครับ อ้อมมาอีกวันนี้ อ่ะ จั่งคอยติดตามคลิปต่อไป ว่าช่างมันสิมีวิธีเอาขึ้นแนวใด สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ